หลวงพ่อครับใส่บาตรนะครับ
ได้ละโยม
หลวงพ่อบ่ได้เอาบาตรมาแม่โยม เอามาที่ใดก็บ่เต็มบาตรทุกเทื่อแม่โยม ก็เลยบ่เอาบาตรมา
บ่เต็มบาตร
แม่น
เอ้า แม่นบ่ล่ะ ถ้าผมใส่ไปมันสิได้บุญอยู่บ่ล่ะครับ ใส่หลวงพ่อบ่เต็มบาตรปานนี้แหม โอ้
หลวงพ่อบ่เต็มบาตรว่าติ เต็มบาตรเนาะ บ่แม่นจั่งซั้นเด้โยม หมายถึงบาตรบ่เต็มแหมโยม
เหตุการณ์มื้อนั้นไหมครับ เสียงจรวดมันมาแบบใดครับ
มันมาเลย
ฟังออกบ่จอมยุทธ บ่ออกบ่ เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เสียงมื้อนั้นน่ะมันมาจั่งใดครับ เสียงจรวด
เลย
มันเสียงหนูติ
ทันบ่ บ่ทันบ่
มันเสียงหนู เสียงหนูอยู่เด้เนาะ
แม่นบ่ล่ะ
เสียงหนู
มันเสียงจรวดอยู่บ่
ผมว่าเสียงหนูดิ
รักคือกันล่ะ
แม่นบ่พ่อใหญ่ มันเสียงจรวดดอก เสียงหนู เสียงหนู ขอถ้วยหน่อย
ได้เลย
1 ปีมีกี่วัน 365 วัน มีวันเดียว วันเดียว มันเป็นไปได้ยังไง เอาไปต้มกินกับข้าว เวลาออกรบ พูด
เขากำนัน
ได้ละ เนาะ ได้หยังกินแล้วที่แต่ละเม็ด
โอ้ย หาของหาง่าย
มา โอ้ย เม็ดเลยก็เมื่อยเนาะ
เป็นแซ่บได้เลยที่เนาะ โอ้ เก่งตัวละ แซ่บเลยเหรอเนาะทิศ โอ้ เป็นแซ่บเลยเนาะ
เนาะ ครับผม
คุยเลย ว้า คุยแต่คำใหญ่ๆ เลยเนาะพ่อเนาะ แซ่บเนาะ แซ่บก็คุยเนาะ คนมักคุยเนาะ เออ แต่พ่อมักคุย ไปก็มักบายแล้วเนาะ นี่ละ มักบายเนาะ
จักสิว่าจั่งใดหรอก
คือว่ามักบายไปติ มักคุยเลยบ่ได้สแต็กเลยบัด